สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับวันนี้จะปันอยู่ วัดหิรัญยวาสนะคะ หรือว่าป่าเหือดน้อย ถูกกระเปล่า ป่าเหมืองแดงน้อยนะคะ อยู่ตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายค่ะ ตอนนี้ ให้ดูข้างหลัง สวยงามนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ที่สานด้วยไม้ไผ่นะคะ ซึ่ง เป็นแห่งแรกแห่งเดียว และเป็นแห่งที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณตรงนี้นะคะ ซึ่งพระพุทธรูปองค์นี้มีชื่อว่าพระสิงสารชนะมารหรือว่า ถ้าจะพูดเป็นชื่อคนรู้จักคือพระสารนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะ ความสวยงามของพระสาร ใหญ่โตมากนะคะ เดี๋ยว เจแปนจะมีเซอร์ไพรส์ ว่าคุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านอาจจะไม่ อันนี้เป็น องค์พระเจดีย์สลีสีเงินนะคะ นี่นะคะ เป็นพระธาตุที่อยู่ในวิหารแห่งนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชม เห็นรูไหมคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมลอดใต้ฐานพระร่วมกันนะโมสามจบพร้อมกันและลอดพร้อมกันนะ แต่จะแปลลอดไปแล้ว แต่ตอนนี้จะทำให้เป็นพิธี โอเคละ 1 2 3เห็นข้างในไหมคะ ข้างบนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ข้างบน พอละ เป็นอะไรที่ตื่นเต้นมาก ลอดใต้ฐานพระ โอเคไหม แต่ท่านอาจจะแบบ ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรอย่างนี้ แต่ บรรยากาศวัด ร่มรื่นแล้วก็ คือจะบอกว่า country เลยก็ไม่ใช่ แต่คือในความ country ก็ยังมีความอุดมสมบูรณ์ทางด้านศาสนาและวัฒนธรรมอยู่นะคะ ก็เลยเนี่ยเห็นไหมคะ หลายๆอย่างเขากำลังจัดมหาจุลกฐินไปนะคะ ก็เลย มีอะไรหลายๆอย่างยังค้างคาอยู่มีพระนะคะ อันนี้เป็น พระ อะไรนะ ลืมไปแล้วเนี่ย อุปคุตนะคะ อันนี้เป็นพระอุปคุต แล้วก็ มีอีกหลายๆ อันนี้มีสาริกาค่ะ หรือเปล่าฉันไม่แน่ใจ คุณนี่เป็นตะกรุดชนะมาร ก็ใครที่สนใจอยากจะมาร่วมทำบุญกันที่นี่นะคะ ตอนนี้เนี่ยวัดแห่งนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะคะ ยังเหลืออีกรายละเอียดอีกเยอะเลยนะคะ ก็อยากจะชวนพุทธศาสนิกชนชาวพุทธทุกท่านนะคะ ชาวพุทธทุกท่านมาร่วมกันสร้างบุญสร้างกุศลกันนะคะ ก็ ตอนนี้ถ้าหากว่าอยากจะมาขออนุญาตถือคลิปนะฮะ มาร่วมทำบุญกันที่วัดหิรัญญวาสเหมืองแดงน้อยตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะคะ ซึ่งก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ รู้สึกว่าภาพจะไม่ค่อยสวยนะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายที่ตั้ง ตรงนี้ภาพสวยละ <laughs> นิดนึง ก็ นี่นะคะจะเป็นภาพที่พระเขาตั้งใจไว้จะเป็นวิหารอย่างนี้ ซึ่งเป็นอย่างที่จะให้ดูนะคะ วิหารโดยรวม คือทำจากไม้สานทั้งนั้นเลยนะคะ นี่พระองค์เก่าแก่ นะคะ เห็นลายเนื้อไม้เนาะ ก็อยากจะให้คุณผู้ชมหลายๆท่านเนี่ยได้พบกับ ความเป็นหนึ่งแบบยังไง ขอเชิญร่วมเป็นหนึ่งในประวัติศาสตร์สร้างวิหาร แล้วก็ตอนนี้เขายังไม่ได้มีการบรรจุนะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะเขายังไม่มีการบรรจุหัวใจพระสานเข้าไปนะ เดี๋ยวก็ น่าจะเร็วๆนี้นะคะ แต่ยังไม่รู้เลยนะคะ ซึ่งเดี๋ยวอ่านประวัติให้ฟังดีกว่านะคะ พระสิงห์สารในโบราณเนี่ยที่ทำจากไม้ไผ่ชนิดที่มีถิ่นกำเนิดจากพม่านะคะ เราไม่ค่อยรู้จักกันใช่ไหมส่วนมากก็จะมาจากพม่านะคะ อยู่บนภูเขาสูงที่มีชื่อตามท้องถิ่นว่า ไม้มุงนะคะนำมาจากสารเป็นองค์พระซึ่งใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมีขนาดหน้าตัก 9.9 เนี่ยนะคะ ก็คือพระองค์นี้แหละ ถือว่าเป็นพระแกะสลักที่ขนาดใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็เป็นองค์สารเป็น องค์พระสารเนี้ยหลังจากที่เสร็จแล้วจะทาด้วยน้ำยางลักนะคะ ที่เห็นดำๆอยู่นะคะจะนำมาทาด้วยน้ำยาลัก น้ำยางลักยางลักนะคะ เพื่อรักษาเนื้อไม้ไม่ให้ เสื่อมสลายแล้วก็คงเพื่อความคงทนถาวรนะคะ ก็ สำหรับพระสิงสารนะคะ เป็นพระแห่งความรักค่ะ หนุ่มสาวคู่ใดที่ได้มาสักการะบูชาจะรักกันยืนยาวตลอดไปนะคะ แล้วก็ด้วยอานุภาพแห่งการได้ใช้ไม้มุงค่ะไม้มุงมาทำเป็นพระองค์ ก็จะบังเกิดผลในอานุภาพงานปกปักรักษาตระกูลแล้วก็ตนเองให้รอดพ้นปลอดภัยจากพยาอันตราย ต่างๆทั้งปวงนะคะ จะเกิดความโชคดีบารมีสูงส่ง จะได้เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ แล้วก็จะสานต่อฐานะมั่นคง มีทรัพย์สินเงินทองต่อไปเรื่อยๆ ไม่มีวันหยุด จะสานต่อชีวิตอายุ ให้ยืนยาวมั่งคั่งถาวรไร้โรคภัยนะคะ จะสานต่อธุรกิจนะคะ ร้านค้าให้เจริญงอกงาม เพิ่มพูนไพบูลย์แล้วก็จะสานต่อเงินทองไม่ให้ขาดมืออีกด้วยนะคะ แล้วก็จะสานต่อตระกูลใครที่ไม่มีลูกก็มาสืบสานกันที่นี่ด้วย ตระกูลสูงส่งเกิดใน นี่เป็นที่เชิดหน้าชูตานะคะ ก็มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในประวัติศาสตร์นะ เพราะว่าตอนนี้วิหารแห่งนี้ก็ยัง ต้องการทุนทรัพย์ในการสมทบทุนเป็นอย่างมากเลยเจ๊ปานในฐานะที่เป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งที่ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนารวมไปถึงเผยแพร่ในส่วนหนึ่งนะคะ ก็อยากจะเชิญชวนทุกๆท่านร่วมกันบริจาคเข้ามาในส่วนของบัญชีนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นมาให้ดูอีกทีละกันมันกลับด้านเนาะ จะขึ้นมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะสำหรับ วัดนี้นะคะมีบัญชีบริจาคธนาคารกรุงไทยสาขาแม่สาย2ชื่อบัญชีโครงการ สร้างวิหารหลวงทันใจพระสารสานด้วยไม้ไผ่ ทั้งหลัง โดยพระอาจารย์อภิการภูวนัยโยนะคะเลขที่บัญชีนะคะใครจดได้จดนะจ๊ะ 672-2-01349-0 นะคะเดี๋ยวจะขึ้นมาให้อีกทีหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวได้ใบโบชัวนี้สคริปต์นี้อยู่ที่จะปาละนะก็ไม่ห่างจากตัวแม่สายเลยนะคะถ้าจะไปดอยวาวหรือจะไปที่ไหนในตัวแม่สายเนี่ยก็จะมี PR ให้เห็นอยู่แล้วนะคะแต่คิดตอนแรกคือคิดว่าวัดแห่งนี้น่าจะเสร็จแล้วแต่ตอนนี้ยังไม่เสร็จเลยนะคะก็มาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะถือว่าเป็นสิ่งดีนะเพราะว่าหลายๆอย่างนะคะเป็นวัดที่ทำ ด้วยไม้สานทั้งหลัง นะคะทั้งวิหารทั้งพระแล้วก็มีพระเจดีย์ด้วย แล้วก็สามารถลอดใต้ฐานพระด้วยเราไม่ค่อยได้ลอดใต้ฐานพระใช่ไหม แล้วก็ยังอยู่นะแบบ อำเภอที่สูงที่สุดเหนือที่สุดของประเทศไทยแล้วก็พระสารที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทยมันมีอะไรที่ที่สุดที่สุดหลายๆอย่างเยอะนะคะตอนนั้นคลิปนี้ขอจบด้วยเลขงามยามดีนะคะกับ8นาทีนิดๆนะก็ขอบคุณและสวัสดีทุกท่านที่ติดตามรับชมและกดไลค์กดติดตามทุกท่านอนุโมทนากับการทำบุญของทุกท่านกราบสวัสดีธรรมะสวัสดีค่ะ